สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเข้าครัวกับ Richly นะคะ วันนี้นะคะจะมาชวนทุกคนทำเมนูคีโตที่บอกเลยว่าอร่อยหวานมันแต่ทานแล้วไม่อ้วนนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราก็ยังอยู่กับผลิตภัณฑ์ของกะทิอร่อยดีนะคะ และจะนำกะทิอร่อยดีสูตรอบควันเทียนมาทำขนมไทยๆนะคะ ที่มีชื่อว่า บัวลอยบุกอัญชันกะทิอบควันเทียนนะคะ ฟังชื่อดูแล้วเหมือนมันจะ ดูแล้วอ้วนใช่ไหม แต่มีคำว่าบุกเข้ามาปั๊บเนี่ยทุกคนแบบ เอ๊ะ หน้าตามันจะเป็นยังไงนะ ไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าค่ะ ไป เริ่มแรกนะคะ เราก็เดี๋ยวเราจะมาทำการ นะคะ ใส่น้ำร้อนนะคะ น้ำ น้ำต้มสุกนะคะ ลงไปในน้ำอัญชัน เอ๊ะ เออ นะคะ พูดผิดพูดถูกเนาะ นะคะ เดี๋ยวรอให้เขาเปลี่ยนสีนิดนึงนะคะ สีของดอกอัญชันนะคะ เวลาโดนน้ำ แล้วเวลาสีเขาออกมาเนี่ย มันจะเป็นสีฟ้า แต่วันนี้อันต้องการให้ขนมของเรานะคะ ออกมาเป็นสีม่วงเหมือนดอกอัญชัน เดี๋ยวเราจะมีตัวช่วยนะคะ เราอยากจะให้สีฟ้าหรือสีน้ำเงินของดอกอัญชันนี่ออกมาให้มากที่สุดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องเอาตัวบุกเนี่ยมาแช่เพื่อให้ ตัวเนื้อบุกเนี่ยดูดสีจากอัญชันให้มากที่สุดนะคะ สีก็จะเป็นสีม่วงสวยเลยค่ะ เราจะช่วยนิดนึง นะคะ สีน้ำเงินเริ่มออกมาแล้ว อ่า โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาดอกอัญชันออก ตอนนี้เราก็จะได้สีของอัญชันเป็นสีน้ำเงินเข้มนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนสีดอกอัญชันนะคะ จากสีน้ำเงินเนี่ยให้เป็นสีม่วงกัน ตัวช่วย ตัวช่วยนะคะของอันวันนี้ก็คือมะนาวนั่นเองค่ะ กรดที่อยู่ในน้ำมะนาวนะคะ จะทำปฏิกิริยากับสีน้ำเงินนะคะ มาดูพร้อมกันว่าสีเขาจะเปลี่ยนเป็นสีม่วงอย่างที่เราต้องการไหม ไม่ต้องบีบเยอะนะคะ นี่นะคะ ได้สีม่วงอย่างที่ต้องการแล้วเห็นไหมคะ เอาละค่ะ เราก็จะเอาบุกนะคะ แช่ในน้ำอัญชันประมาณ สิบห้า นาที เพื่อให้เขาดูดสีจากน้ำอัญชันนะคะ สีเราจะได้เป็นสีม่วงสวยเลยนะคะ อ่า ตอนนี้เราจะพักส่วนผสมตัวนี้ไว้ก่อนนะคะ ให้เขา เอ่อ ดูดสีกันให้สะใจแล้วเดี๋ยวเราไปต้มน้ำกะทิกันเลยค่ะ เปิดไฟก่อนเลยนะคะ เราจะเพิ่มความหอมให้กับกะทิของเราด้วยน้ำมะพร้าวอ่อนนะคะ น้ำมะพร้าวน้ำหอมดีๆนี่แหละ ตอนนี้ก็แบบว่าท้องตลาดนี่กำลังฮือฮากันมากเลยนะคะ ลืมบอกไปเมื่อกี้น้ำมะพร้าวนะคะ สองร้อย นะคะ สองร้อย มิลลิลิตร หรือนะคะ เราตักง่ายๆเลย ถ้าที่บ้านใครมีถ้วยตวง ก็สามารถใช้ถ้วยตวงได้นะคะ เอาละค่ะ แล้วก็พระเอกของเรานะคะ กะทิอร่อยดี อบควันเทียนนะคะ นะคะ อันนี้ก็ สองร้อยห้าสิบ นะคะ สองร้อยห้าสิบ มิลลิลิตร นะคะ สูตรนี้นะคะ เราไม่ต้องนำกะทิไปอบควันเทียนเลย เพราะว่าเราใช้กะทิที่เป็นสูตรอบควันเทียนดอกไม้หอมของอร่อยดีอยู่แล้วนะคะ ความหอมของเขาเนี่ยก็จะมีอยู่ในตัว ไม่จำเป็นที่จะต้องไปอบควันเทียนเพิ่มนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นทางลัดอีกอย่างหนึ่งประหยัดเวลาไปในตัวเลยนะคะ เพราะว่าเวลาอบควันเทียนเนี่ยบางทีเราต้องใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงนะคะ ถึงสองชั่วโมงนะคะ ถึงจะได้กลิ่นที่หอม อ่านะคะ พอคุณได้สัก มีความร้อนเกิดขึ้นแล้วเราก็ จะเติมนะคะ วันนี้เราก็จะใช้ น้ำตาลนะคะ จะบอกว่าน้ำตาลเลยนะคะ มันเป็นสารให้ความหวานแทนน้ำตาล เป็นสารที่ทำจากหญ้าหวานนะคะ จะมีความหวาน เอ่อ จะมีความหวานมากกว่าน้ำตาลปกติ นะคะ วันนี้ อันจะใช้อยู่ที่ นี่ค่ะ อัญชันของเรา โอ้โห สีม่วงสวยมากเลย คุณผู้ชมเห็นไหมคะ สีม่วงได้อย่างที่ต้องการเลยนะคะเนี่ยนะคะ อ่ะ เราก็จะมากรอง น้ำทิ้งไปก่อนนะคะ นี่เขาเรียกว่าม่วงอัญชันจริงๆนะคะ คุณผู้ชมคะ เดี๋ยวเรามาจัดใส่ถ้วยสวยๆกันดีกว่านะคะ โอ้ยตอนนี้คุณผู้ชมคะกลิ่นกะทินี่แบบว่าโชยแบบหอมมากๆเลยนะคะ อื้อหือ วันนี้เราก็จะมีตัวที่จะช่วยนะคะ ให้เมนูของเราอร่อยมากขึ้น ปกติแล้วนะคะ ถ้าหลายท่านเนี่ยจะเคยชินอย่างเช่น เวลาเราทาน เวลาเราทานลอดช่องเนี่ย เราก็จะมีอะไรนะคะ แตงไทยใช่ไหมคะ แตงไทยเนี่ยเป็นเครื่องเคียงเนาะ วันนี้เราก็เลยเลือกใช้ ให้ไม่หลุดธีมของอาหารคีโตนะคะ เราก็จะใช้อะโวคาโด อะโวคาโดแบบ เนื้อมันมากคุณผู้ชม มันไม่ยอมหล่นเลยนะคะเนี่ย กำลังแบบ โอ้โห กำลังทานเลยค่ะ ขออีกสักชิ้นหนึ่งนะ อืม นะคะ อ่า แล้วก็ เพิ่มความ อร่อย รสสัมผัสที่นุ่มนวลมากขึ้นนะคะ ด้วยมะพร้าวอ่อน โอ้ย มือสั่น หิวข้าว ทำทานจะห่วงทำไมใส่เข้าไปเยอะๆเลย มานี่ ราดกะทิลงไปค่ะ โอ้ย อืม อ่า เรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะ น่าทานไหมคะ ตกแต่งนิดนึง ตกแต่งนิดนึง อืม เป็นยังไงกันบ้างคะ น่าทานไหมคะ เดี๋ยวเราไปพิสูจน์ดีกว่าว่ารสชาติของเขาจะละมุนละไมแค่ไหนนะคะ อื้อหือ แบบ หอมมากๆคุณผู้ชมคะ เดี๋ยวอันขออนุญาตชิมเลยนะคะ ว่าเป็นอย่างไร นี่เลยนะคะ ตัวบุก โอ้โห คือบุกเนี่ยมันจะมีความกรุบๆนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะคะ แล้วก็ความหวานของน้ำตาลหญ้าหวานเนี่ย ถือว่าก็โอเคสำหรับคนที่ รักสุขภาพนะคะ อยากจะลดคอเลสเตอรอล อยากจะลดน้ำตาลในเลือดอะไร หรือจะควบคุมน้ำหนักเมนูนี้เหมาะมากๆนะคะ ใครที่สนใจอยากจะได้สูตรนะคะ อันทิ้งสูตรเอาไว้ใต้โพสต์นี้แล้ว ไปลองทำทานกันดูนะคะ หวังว่าทุกท่านคงจะชอบคลิปนี้นะคะ ถ้าชอบเป็นกำลังใจให้อันนิดนึงนะคะ กดไลค์ กดแชร์ หรือถ้าอยากจะรู้ว่าเมนูอะไรที่อันจะทำในครั้งถัดไปนะคะ กด ซับสไครบ์ และกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ แล้วคุณจะไม่พลาดกับเมนูที่เราจะมาเจอกันในครั้งหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ